นี่ค่ะ เห็ดไคมีแต่ดอกงามๆ โอ้ย ดอกนี้แบบหอมๆ เลยล่ะค่ะนี่ ดอกแบบพอดี นี่ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ บานๆ ซึ่งดอกน้อย ดอกน้อยก็มีแต่ดอกงามๆ อันนี้กระแตน้อยบ่ได้ไปหาเองดอกพี่น้อง ซื้อเพิ่นมานี่ละ จี่บักพริก ใส่พริก ใส่พริกสด อันนี้ ตัวดอกน้อยมัน เราจะเอาไม้เสียบ โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง
กระแตน้อย Channel
มื้อนี้เฮาสองคนก็ได้
ป่นเห็ดครับมื้อนี้ ป่นเห็ดไค
เห็ดไค เห็ดไผล่ะ เห็ดไค เห็ดไค กินกับต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้หน่อในดิน หน่อขาวๆ ยอดกระถินพร้อม แล้วก็ยอดผักเกษตรพร้อม เอามาค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ
มาครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ โอ้ ป่นเห็ดไค ได้มาปีแล้ว
นี่ล่ะพี่น้อง ย่างเห็ดหลายๆ จี่เห็ด แต่บาดเทื่อตำแล้วได้ส่ำนี้
มันยุบเนาะ โอ้ ฝนตกแล้วมันก็ฮ้อน หวานดีเนาะ ทำไม
หนึ่งหันฝนตก ฝนตกเซาจั่งได้มาถ่ายพี่น้อง ตกบ่แฮงดอก
ตัวพอกระเทินมา ที่เปียกกับบ่เปียก
หน่อไม้หน่อในดิน หวานดี
โอ้ เอาพริกหลอมากัดนำตัวนี้
ตูดมาเพ เป็นยังไงบ่ <laughs> ฝนตกพื้นเปียกก็เลยนั่งอยู่เทิงกระต๊อบ
มันเป็นคือสิตกกล่อง
มานั่งกินข้าวอยู่นี่ เป็นบักพริกปลายสวนใส่หลายมันบ่เผ็ดแรง
เอาว่าผู้ดีกินเหรอวะ พอดีแซ่บโลด
ป่นเห็ดไค จี่หอมปุ่มบ้าน
ยอดกฐินคือผู้ดีแท้
ยุบใส่หลายๆ ยอดกฐินก็อ่อนดี
โอ้ย <coughs> หอมหอมดีเนาะเห็ดไข่เนี่ย
เมนูนี้เน้นข้าวเหนียว หอมๆ ป่นเห็ดไคทางกระแตน้อยเนาะ ทางเรือนกระแตน้อยนั่นล่ะ กระแตน้อยบ่ได้ใส่หอมเด้ เพราะว่ามันจะไปตัดกลิ่นหอมเห็ดไค หน่อไม้ หน่อในดินนี่หวาน
โอ้ยแซ่บ
ฝนตกหน่อยเดียวฮ้อนอ้าว แต่มันฮ้อนอ้าวอิหยัง เปิดไฟบ่
<laughs> คืออยู่ เพราะมันเอาเห็ดเลย เอาแนวเห็ดออกหลายเด้
ฝนบ่แรง
ทางอื่นอาจจะแห้งแต่บ้านเราบ่ค่อยแห้งเนาะ
<laughs> ยุบ
เอาขาวหวานดีขนาด
ยอดกฐินก็แบบอ่อนๆเนี่ย ป๊าด เมนูนี่ข้าวเบิดติ๊บแน่นอน
แซ่บเด้ เทื่อแรก เทื่อแรกของปี66หอมดีขนาด
เมนูนี่ต้องยุบ ถ้าแต่กี้บ่ได้แล้ว เพิ่นบ่ให้ยุบเพิ่นให้จ้ำเอา
ก็บ่ติดมีเลย
แซ่บ <laughs> ยุบเอาเบิด
เออ เขาบ่ติดเลย ปิดเลย แซ่บครับป่นเห็ดไคมื้อนี้ ใส่กับบรรยากาศฝนตกเช้าใหม่ ฮ้อน ออกจากฮ้อนจักหน่อย
มันเป็นเมนูข้าวเบิดติ๊บอีหลีล่ะพี่น้อง แต่ส่ำนี่ล่ะพอดี พอดีแซ่บ พอดีอิ่มนะ ป่นเห็ดไคแต่กี้ เพิ่นว่าให้ใส่อิหยังก็ใส่บักนาว ใส่บักนาวมันจะหอม อ่ะ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะพี่น้อง แต่นี่กระแตน้อยบ่ได้ใส่ แต่ว่าน้ำปลาแดกนี่กระแตน้อยจะบ่ได้ใส่ จะใส่เป็นน้ำปลาแทน เพราะว่าน้ำปลาแดกนี่มันจะไปตัดกลิ่นหอมของเห็ดไค มันจะหาย เวลาจี่นี่มันหอมกุ้มบ้านพุ้นเด้ อ้าว มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ